ถามว่าปลูกอะไร ผมไปทำงานมาเยอะก็เห็นก็ปลูกมะนาวน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งแล้ว10 ไร่เนี่ยบางครั้งเวลาแล้งก็ไม่กรีดไม่ได้หน้าฝนก็กรีดไม่ได้ มันมีเทคนิคบางเรื่องที่เกษตรกรไร่ สระต้องขุดจริงๆนะขุดให้ลึกให้อยู่ให้น้ำอยู่ได้ทั้งปีเลยเราเดี๋ยวนี้ดินว่าพันธุ์มะพร้าวเป็นสวีหนึ่งซึ่งลูกดกเนื้อหนามะพร้าวน้ำหอมก็เลือกแถวนี้นะครับเพื่อที่จะให้สอดรองพื้นดินแถวนี้ ตอนนี้ที่ปลูกอยู่ยังไม่ได้ผลก็แซมด้วยทุเรียนเทศไว้50 ต้น กลัวน้ำยังไม่พอเพราะว่าจริงๆเวลาสูบเยอะๆเนี่ยถ้าพอมะนาวพันธุ์อื่นมาปลูกไม่ได้นี่คือแกงเกอร์ตัวนี้นะ ถ้าเป็นแล้วมัน เป็นจุดๆแล้วใบสีน้ำตาลไหม้นี่น้อยมากถ้าเป็น มะนาวมีโรคตั้งหลายตัวนะแต่ถ้าเราเลี้ยง ร่อยขึ้น
โลรอยใช่ไหมครับ
ปีนี้ผมฮอตแม่เป็นลูก เพราะกลัวมันจะตายด้วยก่อน คือเราวันนั้นเราก็เก็บมันออกตัดออกเลย ตอนนี้ผมปล่อยมันลองปล่อยดูบ้างหาหลายๆวิธีนะครับ เขานี่นะครับ ดูที่มะนาว ไปเดินไปอยู่ทางนู้นกล้องอยู่ทางนู้นแสงไม่เข้า เดินเชิญท่านหมดที่เสียที่ชำรุดแล้วบัตรตัดไม้เหลือให้เหลือสักท่อนหนึ่ง สายไปสู่ผ่านไปยะลามาจากเขตบาราเชื่อมโยง เลย ทีนี้ปรากฏว่ากล้วย บังแดดมะนาวไม่ออกเงิน ตอนนี้แต่วิธีการให้น้ำพวกนี้ต้องสำคัญจะเห็นว่าริมต้นยางต้นใหญ่ด้วยไม่ร่มเนี่ยมันจะไม่ออกลูกเลยมะนาว ออกลูกปีแรกปีที่สองมันจะไม่ออกลูกน้ำสำคัญมากๆขุดได้ลึกไม่ต้องไปปูพลาสติกหรอกขุดลงไปให้น้ำให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำแล้วเลี้ยงปลาได้เป็นพันๆตัวผมเคยเลี้ยงครั้งบอกว่า ผมกินมันไม่ลงมันรู้จักผมเลยผมต้องเลิกเลยไม่เอาเลย <laughs> ท่านเกษตรประมงจังหวัด นอกจากใช้จ่ายในนี้แล้ว นะครับอันนี้ก็คิดว่าถ้าทำจริงก็พาตัวปลาตัวรอดแต่ประเภทที่ว่าต้องผ่อนรถเก๋งอาจจะไม่ใช่นะและอย่างนึงผมไม่ค่อยบอกคนเรื่องทำธุรกิจให้มันค่อยๆซึมไปเป็นออเดอร์ไปต้นมะพร้าว โจทย์นี้มาจากไหนผมอะไรมันค่อยๆซึมไปเราสังเกตดูโอ้ยมันก็สวยนะสวยมันไม่มีทางเลือกว่า เราสามารถที่จะหารายได้จากต้นอินทผลัมได้ ช่วยกันปลูกเอาไปขายในหมู่บ้านเนี่ย ครับนี่บวบ ไอ้นี่ฟักไอ้นู่นบวบนี่ฟักแล้วนู่นถั่วฝักยาวนะครับ แปลงปลูกผมคนลังปลูกไป2 เม็ด2 เม็ดให้ปุ๋ย
แต่ว่านี่มันยังสุกไม่ดีอะค่ะลูกมันเล็ก
ขึ้นไปเราสำหรับไว้ตอนกิ่งเพื่อรักษาให้เป็น original ไว้ที่
ต่อไปเนี่ยใบ
นี่ ตรงให้เกษตรกรมากิน ให้มันทำลูกเข้ามา แล้วบางตัวเนี่ยในทางทีวีหรือไปกินของเบียร์ตอนเย็นว่า มันเย็นมันอยู่ตรงนี้สุขภาพจิตดีกว่า แต่ว่าเพื่อนบอกไม่พบเพื่อนหรอก เนี่ยติดกันอยู่ตรงนี้
บทสรุปเลยนะ
นี่ดีกว่าตั้งแต่ผมเกษียณมาผมมันยังไม่ไปหาหมอเลยโรงพยาบาลไม่ได้ไปเลย
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ขออนุญาตท่านถ่ายรูปหน้ากระท่อมหน่อย เอามาปลูก
ผมเห็นเขาเอามาทำอะไรหมดเลยเนี่ย
5ต้น แล้วโหระพา5ต้น
ไอ้นี่ด้วยถั่วฝักยาวด้วยเนี่ยแล้วก็
แล้วมะเขือเปราะ แล้วพริกขี้หนูนี่ไอ้นี่ผักเนี้ยพริกเนี้ยเผ็ดที่สุดในโลกเขามาฝากไม่รู้พริกอะไรไม่รู้
บวบด้วย
เอามั่งค่ะเอามั่งแต่ดอกนี้
ตรงนี้ ดู